โอเค ในขั้นแรกนะครับ ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่าที่หน้าตาของ Matrix เนี่ย เวลาเปิดออกมาแล้วนี่ Standard มันจะเป็นพื้นสีดำให้เลย แล้วก็มีเส้น grid เส้นอะไรพวกนี้ครับ อยู่ในส่วนของตรงนี้ ทีนี้เสร็จเวลาผมสอนเนี่ย ผมอยากให้นักศึกษาใช้สองโปรแกรมควบคู่กัน เหตุผลผมเคยเกริ่นไปเกิน 5 ครั้งไม่เป็นไร ผมไม่ชอบเก็บคลิปไว้ครับ เพราะข้อมูลผมค่อนข้างเยอะ ผมกำลังจะบอกว่าเวลาเราใช้ Matrix อย่างเดียว แล้วสเปคเครื่องของคุณมีจำกัด คุณจะต้องปริ้นงาน หรือว่าต้องโยนงานและแปลงไฟล์เป็น STL เวลาแปลงไฟล์เป็น STL เนี่ย เดี๋ยวคุณไปในบทเรียนลึกๆ เดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วทีนี้เวลาถ้าในเมื่อสเปคเครื่องของ Matrix เนี่ยมันมีจำกัด เราสามารถโยนงานไปทำต่อได้ในส่วนของ Rhino ได้ก็คือตัวนี้ ผมจะค่อยๆอธิบายนะครับ เวลาเราเปิด Rhino มาเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างที่ไม่ค่อยเหมือนกับส่วนของ Matrix สักเท่าไหร่ Matrix ก็จะมีอะไรค่อนข้างเยอะนิดนึง เพื่ออำนวยความสะดวกในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับจิวเวลรี่โดยเฉพาะอะไรประมาณนี้ ทีนี้เราเห็นอะไรตรงนี้หน้าตาที่แตกต่างกันเรียบร้อยระหว่าง Matrix กับ Rhino แล้วใช่ไหมครับ แต่ผมจะสอนให้พวกคุณใช้แบบระบบไฮบริดก็คือจะเอาเครื่องมือ Standard Main 1 และ Main 2 แล้ว Option ตรงนี้ครับ ไปไว้ตรงนี้ ผมจะอธิบายลึกนิดนึงนะครับ เวลาเราทำในคลิปผมก็จะสอนว่าไปที่ Toolbar แล้วก็ไปที่ Main 1 Main 2 แล้วก็หมวดตัว S Standard กดโอเค ทีนี้ไอตัวนี้สมมติยังไม่มีเราก็จะไปที่ตัวนี้ครับ Show Object Snap คลิกไปเสร็จแล้วก็ลากมา หลังจากนั้นสีที่ไม่เหมือนกันไม่ต้องตกใจ เพราะผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน ถ้าใครอยากได้สี คือผมจะใช้สีดำสลับกับสีเทา เพราะสายตาผมไม่ค่อยดี เวลาเราอยากใช้เปลี่ยนพื้นหลังหรือเส้น grid อะไรพวกนี้ให้ไปที่ Appearance Color แล้วกด Restore Default กดโอเค ก็จะเป็นในสีที่เหมือนกับสีของ Rhino ที่เขาให้มาในส่วนของตัวนี้ โอเค เห็นไหมครับ สีก็จะเหมือนกันแบบนี้ ทีนี้ถ้าใครอยากจะได้สีที่ แตกต่างกันก็ลองไปเซตค่าเล่นได้อย่างเช่น ในส่วนของ background ก็จะมี สีแดง มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งมันแสบตามากครับ ผมแนะนำว่าไม่ อย่าดีกว่า ใครจะเป็น dark gray gray white ก็ได้ แต่ white ก็สว่างไป แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ แล้วก็ลองไปเซตในส่วนของเฟืองตรงนี้ก็คือเฟือง อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เราใช้แบบระบบไฮบริดอยู่ ซึ่งอ้างอิงในส่วนเหตุผลที่ผมได้กล่าวมา ในขั้นต้นก่อนหน้านี้ เฟืองตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันนะครับ Major Grid ก็ลองใช้ดูก็ได้ Major Grid ลองเป็นสีแดงดู สีอะไรก็ได้ กดโอเค เนี่ยครับ Major Grid ใครถนัดแบบไหนก็ไปใช้แบบนั้น แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมจะใช้ค่า Restore Default จะไม่มานั่งเสียเวลาตรงนี้ สิ่งที่พวกคุณควรจะเสียเวลาก็คือในส่วนของการเขียนไฟล์มากกว่านะครับ เพราะว่าเราจะไปใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้ค่อนข้างเยอะ จริงอยู่พวกนี้มีเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นเหมือนน้ำมันหล่อลื่น อะไรประมาณนี้ ติดขัดอะไรก็แจ้งมาได้